แกบอกมาดีๆได้เสิร์ชว่าท่านประธานคนเก่าเก็บของสำคัญไว้ที่ไหนพยองจองหองเหมือนพ่อของเธอ
ออกไป
โยนมันออกไปจากบริษัทเดี๋ยวนี้
เชิญครับคุณออม
ฟ้าไปเร็วลูก
ไปไหนพ่อ
ไปช่วยคุณออม
แม่บ้านอย่างหนูเนี่ยนะจะไปช่วยคุณออม
หนูอย่าด้อยค่าตัวเองแบบนั้นสิลูก
หนูเกิดมาเพื่อเป็นคนขายส้วมหรือไงฮะพ่อ
Lovely Family TV
นี่แหละ คือสถานที่ที่เหมาะกับแกที่สุด หยุดฟ้าเอ้ย
จบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
วันวันๆแกก็ได้แต่ก้มหน้ามองชักโครก น่าสมเพชจริงๆเลย ฟ้าเอ้ย
บีมเธอก็รู้ว่าฉันไม่ได้อยากจะมายืนตรงจุดนี้ แต่ที่ฉันต้องมาทำก็เพราะว่าพ่อเธอไง
พ่อเธอบังคับให้เธอทำทุกอย่างมันคือข้ออ้าง ยอมรับมาเถอะ ว่าเธอมันตกอับถึงต้องมาทำตำแหน่งนี้หยิบฟ้าเอ้ย
อ่ะ ฝากด้วยนะคะ ลุงเสิร์ช
ครับ คุณออม
ตอนนี้ครอบครัวคุณจุ๋มไม่ได้มาละลานลุงแล้วใช่ไหมคะ
ก็ตั้งแต่คุณออมออกหน้าให้ ครอบครัวนั้นก็ไม่กล้ามายุ่งอีกเลยครับ
ดีแล้วล่ะค่ะ
ใครว่าไม่กล้า
คุณจุ๋ม
เมื่อกี้ใครว่าฉันไม่กล้า ให้เสิร์ช
คือ
ทำไม แกบอกมาดีๆได้เสิร์ชว่าท่านประธานคนเก่าเก็บของสำคัญไว้ที่ไหน
หยุดนะ กรุณาให้เกียรติกันด้วยนะคะ ตอนนี้คุณลุงเขาเป็นคนขับรถของหนูแล้ว ขอเอกสารคืนด้วยค่ะ
ก็เอาไปสิ
เดี๋ยวผมเอาเอกสารไปส่งก่อนนะครับ
ค่ะลุง ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรเหรอคะ
ตอนที่คุณพ่อเธอเขาหัดเล่นหุ้นฉันนี่ถือหุ้นแล้วสิบเปอร์เซ็นต์แต่พอจับพลัดจับผลูตอนนี้ได้หุ้นสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เธอกลับชูคอพยองจองหองเหมือนพ่อของเธอ
ออกไป เชิญออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้น ฉันจะเรียกรปภมาลากตัวออกไป
เดี๋ยวก่อนนะรปภหน้าไหน มันจะกล้ามาลากคอผู้ถือหุ้นออกจากบริษัท
แต่ถ้าเป็นเธอมันก็ไม่แน่หรอกนะ ระวังตัวไว้ด้วย <laughs> ไปตาเดียว
ครับคุณแม่
ฟ้า ฟ้า พ่อมีเรื่องจะคุยกับหนูลูก
ไม่ต้องสนใจว่าเราจะเป็นอะไร จงเป็นในสิ่งที่เราเป็น หนูเข้าใจทุกอย่างแล้วค่ะพ่อ
ฟ้า
ขอบคุณค่ะ
สักวันหนึ่งหนูจะเข้าใจเอง
ฮะ จริงเหรอคะท่าน เป็นไปได้ยังไงคะเนี่ย ท่านคะ เอกสารลับหลุดรอดไปขนาดนี้ มันอันตรายนะคะ ค่ะท่าน เมื่อกี้เสียงหนูนะคะท่าน ค่ะ สวัสดีนะคะ รปภ.ขึ้นมาที่ชั้นเจ็ดสิบเจ็ดด่วน เราจะไปจับหนูกัน
ค่ะ
คุณออมครับ เอกสารที่คุณออมให้ผมไปส่ง เป็นเอกสารความลับของบริษัทเหรอครับ
หนูสาบานได้นะคะ ว่ามันไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร <laughs> ฉันบอกแล้วไง ว่าระวังตัวให้ดี
ที่แท้ ก็พวกคุณเองเหรอเนี่ย ตอนไหน
ตอนไหนเธอพูดอะไรของเธอฉันไม่รู้เรื่อง
ใช่ พวกเราไม่รู้เรื่อง
ทำไม เก็บบอกมาดีๆได้เสิร์ชว่าท่านประธานคนเก่าเก็บของสำคัญไว้ที่ไหน
หยุดนะ กรุณาให้เกียรติกันด้วยนะคะ ตอนนี้คุณลุงเขาเป็นคนขับรถของหนูแล้ว ขอเอกสารคืนด้วยค่ะ
ก็เอาไปสิ
เดี๋ยวผมเอาเอกสารไปส่งก่อนนะครับ
ค่ะลุง
ฟ้า ฟ้าไปเร็วลูก
ไปไหนพ่อ
ไปช่วยคุณออม
ช่วยคุณออม แม่บ้านอย่างหนูเนี่ยนะจะไปช่วยคุณออม
ใช่ แม่บ้านอย่างหนูนี่แหละ
แต่หนูเป็นแค่แม่บ้าน
หนูอย่าด้อยค่าตัวเองแบบนั้นสิลูก
ด้อยค่าเหรอ ไม่ต้องสนใจว่าเราจะเป็นอะไร จงเป็นในสิ่งที่เราเป็น
ฟ้า
หนูเกิดมาเพื่อเป็นคนขัดส้วมหรือไงฮะพ่อ
ไม่ ไม่ใช่ หนูเกิดมาเพื่อเป็นประธานบริษัท
ประธานบริษัท
รปภ
ครับผม
โยนมันออกไปจากบริษัทเดี๋ยวนี้
ขออนุญาตนะครับคุณออม เชิญครับคุณออม
หยุดนะ ห้ามใครแตะต้องคุณออมเด็ดขาด
หืมเย่แม่บ้านแกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งผู้ฉัน
แหวนนินธรรมรงค์
ใช่ แหวนนินธรรมรงค์ของท่านประธานคนเก่า แหวนนี้ถูกบันทึกไว้ในพินัยกรรมของบริษัท ผู้ที่เป็นทายาทของท่านประธานคนเก่าเท่านั้น ถึงจะมีแหวนวงนี้
ไอ้เสิร์ช งั้นข่าวที่ว่าท่านประธานมีทายาทก็เป็นความจริงนะสิ
ใช่ครับ นี่คือลูกสาวของท่านประธานคนเก่าครับ
คุณแม่
ท่านประธาน
ฉันขอออกคำสั่ง ในฐานะประธานบริษัทคนใหม่ ขอยึดหุ้นทั้งหมดที่พวกคุณมีคืนบริษัท
คุณแม่ครับแล้วหลังจากนี้เราจะเอาอะไรกินล่ะครับ
นั่นสิคะคุณแม่ท่านประธานท่านประธานจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
รปภ
ครับผม
เอาพวกเขาออกจากบริษัทไป
เชิญครับ
ไม่ต้องมาแช่ฉันไม่ไม่ฉันค่ะคุณแม่
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย